นี่ โอ้ มันมีสลัก โอ้ อันเข็มตัวนั้นมันเขาไว้งี้ แง่ออกติ
จิ้มม้วน ใส่นี่ครับ
เขาบ่ใส่อันปอกมันก่อนติ
ใส่
หูมันทางนี้
บ่ ตัวนี้ก็
ใส่ทีหลัง
ดีๆ เดือยมัน
เดือยมัน โอ้ สุบใส่ก่อนแล้วก็เอาเดือยมาใส่
เนี่ย
มันสิมีไล่บ่
เออ สิมีไล่ตัวนี้เห็นบ่
เนี่ย นั่น
กอเข้าไปปั๊บเนี่ย ย่ำบิดนะ เห็นบ่ พอดีก็สิล็อกนี่ไว้
อ๋อ ตัวนี้ใส่
ตัวนี้
โอ้ เอาอันเดือยมันใส่ทีหลัง
เอาเดือยมัน เอานี่ใส่พร้อมกัน พร้อมกัน เพราะว่ามันต้องสอดเข้ามา บัดนี้ก็เอาฝาตัวนี้ปิด
เออ
ขันน็อต
ขันน็อต ขันสกรู
มือสั่นคือสั่นแท้
มันบ่ได้แก้
มันบ่ได้แก้ ถอนจากบุก
อ๋อ ทางนั้นมันมีบาอยู่แล้วหั่นเถาะขันทางเดียว
แม่น ขันทางเดียว
โอ้ มันล็อกจากข้างใน ต้องขัน เอาทางกุญแจไว้ข้างนอก
ทางนี้มันสิเป็นตัวล็อก
เออ หันทางตัวล็อกเข้ามา
แม่น
ประกอบจากทางพี้หั่นเถาะ
แม่น ประกอบจากข้างนอกเข้าข้างใน เพราะว่าข้างนอกคันมีสลักตัวนี้ปุ๊บ เขาสามารถถอดได้ไหม
แง้วเลย
เขาแง้ดึงปุ๊บมาเขาขันน็อตตัวนี้ออก ประตูก็เปิดวับเลย
เนี่ย หมู่งัดมันแง้วเลยตัวคัน
แง้วเลยเหรอ
เอาหยังแง้ก็ได้ว่าแต่เข้าฮูได้เห็นบ่
แม่น เอาลูกอีเบ็ด เอาหยัง ไขควงเช็คไฟก็ได้
นี่บอกวิชาขโมยนะมันวะ
บอกวิชาขโมย
ขโมย เอาให้ความรู้ โอ้ ต้องขันตัวนี้ก่อน แล้วค่อยขันเกลียวติ
ค่อยๆ ไอ้ขัน บ่ได้ อันก็มีฝาหมุนเข้า ฝามัน
ต้องมีขันตัวนี้ก่อน
แม่น
ค่อยสิมีฝา
แม่น ใส่ติดตั้ง อยู่ไหนเขา
ต้องขวมแม่นบ่
แม่น
โอ้ ฝาต้องขวม เพราะว่าหยัง
เพราะว่ามันเป็นอันนี้ตัว
มันสิได้ดันไว้
เออ มันสิเป็นเนี่ย มันก็เวเปอร์หัวไว้มัน
โอ้ ส่วนมากคนสิใส่บ่ถืกทาง
แม่น
เอาทางนูนออกข้างนอก
แม่น บางคนสิหงาย มันสิบ่ลงล็อกมัน มันสิเฮ็ดให้มันแน่นเลย ตามจริงมันสิบ่อันสุดเดียวกันเฮาไง
เออ อ๋อ
ใส่สว่านดีกว่า ไวกว่า
ต้องสว่านแบตแล้วซุมื้อนี่
มันบ่ได้คิดว่า แต่กี้ก็ว่ามัน
ปึ๊บ
ใช้งานหนักก็แม่นมันแหละ สว่านสาย
แม่น
แต่ว่าฉุกเฉินอยากได้สายดี ผมว่ามันสิแม่นเลย
ขึ้นหลังคาก็บ่ได้ยากนำสายไฟ
แม่น บ่กันลากสายไฟสอดหน้าสอดหลังอยู่บ่
สังกะสีบาดอีก
เออ
โอ้ อันนี้ฝาครอบมันหมุนเข้า อ๋อ
ปึ๊กเลย
ส่วนมากคนใส่ผิด คือเอาลายอันนูนเข้าข้างใน
แม่น
ฝามันน่ะนะ
แม่น
โอ้
มันเลยสิบ่แน่น ก็แก๊กก็แก๊กเลย อันนี้เป็นน็อตยิงโดน ดูสลัก
สุบเข้าเลยติ
มันสิ
เอา มันสุบ ล็อกของมัน สุบเลยติ บ่ต้องขันหยังอีก
บ่ มันสิเป็นบาล็อกของมันตัว
โอ้ แต่ถ้าบ่ถืกล็อกมันก็สิบ่เข้า
แม่น
โอ้ สุบเข้าเลย
เนี่ย ตบเข้าปั๊บ
โอ้ ตบเข้าเลย
เออ
เอาหมุนเบิ่งบัดนี้
มันอยู่น้ำเช็ดเช็ดอยู่เด้อ
เออ
บ่ได้เนาะ ต้องไปข้างในอย่างเดียว แต่ที่แก้แบบนี่ตัวนี้แหละ แหลมๆ นี่แทง
ใส่ ใส่ สลัก นี่ เอาแทงสลัก
เออ
แทงปุ๊บมันเด้งออกเลยติ
หัดจักหน่อย ปึ๊บ เฮาก็ดึงซอยจักหน่อย มันสิหลุดออก
อ๋อ มันสิฟิตอยู่
อย่างมันปิดตอก
อ๋อ เขาแหย่ได้แต่ข้างใน ข้างนอกแหย่บ่ได้
บ่ โอ้ สลักมีตัวเดียว
โอเคเลย เยี่ยมเลย แจ๋ว เนี่ย อันคือหลุดออกคืนนั่น
เออ มันเข้าดี เอาเข้าดีๆ ก่อน
นี่ เข้าแล้ว โอ้ แจ๋ว